มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ร่วมกับกสทช.เสนอรายการ ต่อบ้านเติมสุข
เมื่อปีพุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมา มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชได้มีการดำเนินโครงการต่อบ้านเติมสุข ซึ่งเป็นแนวคิดของท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรี ประธานคณะกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช โดยหวังให้ประชาชนในพื้นที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช 21 แห่ง ได้มีปัจจัยด้านที่อยู่อาศัยที่เหมาะสม นอกเหนือจากการดูแลเรื่องสาธารณสุข เช่นเดียวกันกับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวน อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น ที่ได้ดำเนินโครงการนี้มาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้เจ็บป่วย ผู้ยากไร้ ผู้พิการให้ได้มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป
ตอนนี้นะคะฟุกอยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียนถามผอ.นะคะ เรื่องโครงการต่อบ้านเติมสุขที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องขออนุญาตถามถึงภาพรวมจากปีที่แล้วมาสู่ปีนี้ค่ะ
ก็ต้องเรียนแบบนี้ครับว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมาก
ค่ะ
เป็นการต่อบ้านเติมสุข แล้วก็มาต่อเติม การบริการของโรงพยาบาลได้อย่างดีมากเลยครับ
ค่ะ
ที่มาที่ไปก็คือว่า โรงพยาบาลเราเนี่ยพยายามดูแลคนไข้อย่างครอบคลุมทุกๆด้าน ที่ผ่านๆมาเนี่ยเราก็มาเยี่ยมคนไข้
ค่ะ
มาให้คำแนะนำมาให้ยามาทำแผลมาอะไรแบบนี้แต่สิ่งที่เราเจอมาตลอดก็คือว่าสภาพแวดล้อมคนไข้บางทีเนี่ยสภาพแวดล้อมบ้านเขาไม่เอื้อ
ค่ะ
การทางเดินเข้าห้องน้ำเนี่ยมันไม่ดี
ค่ะ
มันทำให้ชีวิตเขาลำบาก โครงการต่อบ้านเติมสุขเนี่ยเป็นงบประมาณของมูลนิธิส่วนกลาง แล้วเราก็ไประดมความร่วมมือความช่วยเหลือจากภาคีเครือข่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนชาวบ้านเนี่ยครับ
ค่ะ
แล้วก็มูลนิธิส่วนกุศลต่างๆเนี่ยเขาก็มาร่วมมือกัน จนกระทั่งสามารถที่จะมาต่อบ้านเติมสุขให้กับคนไข้ มาถึงปีนี้เป็นปีที่3เนี่ยเราสามารถทำไปได้แล้ว 16 หลัง
อยากให้ผอ.เล่าถึงเคสนี้ให้ฟังหน่อยค่ะว่าก่อนหน้านี้เป็นยังไงแล้วปัจจุบันเป็นยังไงมีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนค่ะ
ครับก่อนที่จะมีโครงการมาเนี่ยนะครับคนไข้รายนี้เนี่ย ประสบอุบัติเหตุตกจากที่สูง แล้วก็ทำให้กระดูกสันหลังมีปัญหา แล้วก็ขาทั้งสองข้างท่อนล่างเนี่ยขยับไม่ได้เลย ความยากลำบากเมื่อก่อนหน้าที่โครงการนี้จะมาเนี่ยที่พักที่เขาอยู่เนี่ยจะอยู่ติดคอกวัวเลย
คือนอนห่างจากคอกวัวเลยนิดเดียว
ร้อนมาก นอนห่างจากคอกวัวแค่เมตรเดียว
อืม
นะครับนอนกับวัวเลย แล้วก็หลังคาก็เป็นหลังคาสังกะสี
ค่ะ ค่ะ
ร้อนมาก แล้วก็คนไข้ขยับขาไม่ได้เขาก็ต้องนอนตากความร้อนอยู่ตรงนั้น เกิดแผลเรื้อรังนะครับ แล้วก็เจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลบ่อยมากนะครับ หลังจากที่เรามาเยี่ยมคนไข้แล้วเนี่ยชุมชนก็เห็นร่วมกันครับว่าคนไข้คนนี้น่าจะให้การสนับสนุน แล้วเราก็มาต่อบ้านเติมสุข จนได้บ้านหลังนี้มา
อ๋อค่ะ
พอเขาย้ายจากสถานที่เดิมมาอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงนี้บรรยากาศดีมากอากาศปลอดโปร่งคนไข้สุขภาพแข็งแรงขึ้นแทบจะไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเลย
ค่ะ ค่ะ
และตอนนี้คนไข้ก็สุขภาพดี
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีแผลเรื้อรังเหมือนสมัยก่อนครับ
ค่ะ และในปีถัดไปจะต่อยอดโครงการนี้ยังไงบ้างคะผอ.
ครับ คิดว่าโครงการนี้เราคงได้ดำเนินการต่อเนื่องและก็ขยายผลต่อไปยังพื้นที่อื่นๆ เพราะว่าโครงการนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าเราจะไปลงพื้นที่ไหน
ค่ะ
นะครับเราไปเชิญชวนประชาชนเชิญผู้นำชุมชนมาร่วมกันในการที่จะช่วยคนไข้เนี่ยทุกคนจะมาด้วยความสมัครใจและก็ยินดีอย่างยิ่งดังนั้นผมเชื่อว่าโครงการนี้ในอนาคตก็จะต่อยอดแล้วก็ขยายผลต่อไปเรื่อยๆที่จะไปดูคนไข้ที่มีความยากลำบากความยากไร้ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ
ภาคีเครือข่ายที่สำคัญที่สุดในการทำให้โครงการต่อบ้านเติมสุขของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวนดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพนั้นก็คือมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสาขากระนวนซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการบริหารงบประมาณและจัดสรรให้แก่บ้านที่เข้าร่วมโครงการนี้โดยคำนึงถึงหลักธรรมาภิบาลและความเท่าเทียมเป็นสิ่งสำคัญ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านประธานมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสาขากระนวนขออนุญาตเรียนถามนะคะว่าทางมูลนิธินั้นมีส่วนร่วมกับโครงการต่อบ้านเติมสุขยังไงบ้างคะท่านประธาน
โครงการนี้เริ่มจากมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชส่วนกลางนะครับ
ค่ะ
โอนเงินมาทำโครงการต่อบ้านเติมสุขนะครับเพื่อดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนนะครับสภาพความเป็นอยู่ด้วยนะครับก็เลยมาที่มูลนิธิสาขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ร่วมกับโรงพยาบาลแต่เราทำสองหน่วยงานคงจะไม่สำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ได้ร่วมกับ ทางฝ่ายปกครองท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับอสมนะครับแล้วก็ทหารจากค่ายเปรมนานนท์นะครับมาช่วยกัน
ค่ะ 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 ทางมูลนิธินั้นก็มีส่วนร่วมในการเข้ามาดูแล
ใช่ครับ
ในด้านใดบ้างคะ
มูลนิธิเราก็ประสานงานกับโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
กับทาง ฝ่ายปกครองหมู่บ้านนะครับ เลือกกลุ่มเป้าหมายที่ว่าเดือดร้อนจริงเราก็มาช่วยเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้เขานะครับเสร็จแล้วเงินงบประมาณจากส่วนกลางมาถ้าขาดเหลือนะครับพวกเราก็ช่วยกันหาไม่ว่าจะเป็นจากมูลนิธิ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากชาวบ้าน
ค่ะ
ฝ่ายปกครองนะครับก็ช่วยกัน
ค่ะ
ระดมกำลังทั้งกำลังทรัพย์กำลังคนนะครับช่วยกันสร้างนะครับ
ค่ะ
สโลแกนคนกระนวนไม่ทอดทิ้งกันไม่ได้เป็นเพียงแค่คำพูดที่สวยหรูแต่จริงๆแล้วเราได้เห็นความสามัคคีของภาคีเครือข่ายหลากหลายภาคส่วนที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมเพื่อให้โครงการต่อบ้านเติมสุขดำเนินการไปอย่างสมบูรณ์แบบไม่เพียงแค่ดูแลที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมเท่านั้นแต่รวมถึงการดูแลสุขภาพร่างกายร่วมด้วยเพื่อให้ครอบคลุมในทุกมิติ
คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งภาคส่วนที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพของประชาชนในพื้นที่นะคะนั่นก็คือสาธารณสุขอำเภอกระนวนนั่นเองค่ะที่ได้ทำงานร่วมกันกับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวนค่ะทางสาธารณสุขอำเภอนั้นมีส่วนร่วมในโครงการในการดูแลสุขภาพประชาชนในพื้นที่ยังไงบ้างคะ
ก็ต้องขออนุญาตนำเรียนนะครับ ในมิติของงานสาธารณสุขจะเป็นรอยต่อของการดำเนินการด้านการแพทย์และก็การสังคมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมิติตรงที่ว่าก็คือในกรณีอย่างขออนุญาตยกตัวอย่างเคสนี้ของคุณพ่อนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตาบอดทั้งสองข้างนะครับ
อืม
เสร็จแล้วการดูแลต่อเนื่องที่จะต้องเกิดขึ้นก็คือการดูแลในการใช้ชีวิตจริงนะครับ ในส่วนของมิติของสังคมและก็ความเป็นอยู่
ค่ะ
ซึ่งประเด็นปัญหาก็คงจะเป็นการประเด็นเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องความเป็นอยู่พื้นฐาน
ค่ะ
การเข้าห้องน้ำการใช้ชีวิตประจำวัน การดำรงชีวิตประจำวัน
ค่ะ
ซึ่งประกอบกับ ปัญหาความเสื่อมโทรมของตัวบ้านอะไรต่างๆ
ค่ะ
นานาทำให้เกิด ประเด็นมิติของสุขภาพต่อมานะครับซึ่งเราก็คงจะต้องได้บูรณาการการดำเนินการซึ่งเดิมทีก็จะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากหลายๆภาคส่วนอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
กับประกอบกับบูรณาการเมื่อเกิดปัญหาก็คงจะต้องได้ร่วมกันดำเนินการในส่วนที่จะเป็นการช่วยเสริมในมิติของความเป็นอยู่ที่จะลดปัญหาด้านสุขภาพต่อไปก็อย่างเช่นที่ได้ร่วมกันทำราวจับอะไรต่างๆนานาหลังคาบ้านปรับปรุงบริเวณบ้านเพื่อให้เกิดความปลอดภัยเพื่อให้เกิดความแข็งแรงแล้วก็สะดวกสบายอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตการดำรงชีวิตประจำวันเป็นปกติลดปัญหาอย่างที่ได้นำเรียนด้านสุขภาพหรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตประโยชน์กับคุณพ่ออย่างดียิ่งก็รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากซึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะตรงนี้ ค่ะ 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 ค่ะ
มีโครงการดีๆนี้โดยเฉพาะประเด็นของการมีส่วนร่วมนะครับ
ค่ะ
งบสนับสนุนเบื้องต้นจากมูลนิธินะครับแล้วก็มีการพิจารณาคัดเลือกในพื้นที่ว่าอาจจะมีการทำประชาคมหรือในมิติต่างๆว่าเห็นสมควรจากด้านสุขภาพแล้วมีปัญหาที่จะต้องพัฒนาเรื่องความเป็นอยู่ต่อแล้วก็ได้รับความร่วมมือของทุกภาคส่วนในการสนับสนุนทั้งมีไม้มีเหล็กมีเสามีหลังคามีอะไรต่างๆนานาหรือแม้กระทั่งแรงกายแรงใจมาช่วยกันทำให้เกิดบ้านแล้วก็ที่อยู่อาศัยสำหรับคุณตาครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
นอกจากนี้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวนยังมีการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องภายใต้โครงการ District Road Traffic Injury หรือ DRTI ขับเคลื่อนการป้องกันการบาดเจ็บอุบัติเหตุทางถนนระดับอำเภอเพื่อสร้างการขับขี่ที่ปลอดภัยให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนในอำเภอกระนวน
ขออนุญาตไปตั้งแต่หลักสูตรนะครับ ต้องมีการทดสอบก่อนอบรม ทดสอบหลังอบรม ถ้าคุณผ่านตามเกณฑ์ถึงจะได้บัตร ใบนี้นะครับใบที่ผมให้
บทบาทหน้าที่ของนักวิชาการส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของการบริการวิชาการเพื่อชุมชนในเรื่องของการป้องกันการเฝ้าระวัง ซึ่งก็เป็นที่ประจักษ์ นะครับ รางวัล DRTI ในเรื่องของการลดอุบัติเหตุทางถนน 3 ปีซ้อน โดยลำพังแล้วงานเหล่านี้เราอยู่ปลายเหตุ เพราะฉะนั้นงานที่จะทำให้เกิดในเชิงป้องกันได้ก็เราก็ต้องเป็นเชิงรุกในชุมชน โดยเครือข่ายที่เขาเรียกว่าศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนระดับอำเภอ ซึ่งมีท่านนายอำเภอ มีท่านผู้กำกับ มีหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ นี่เป็นกำลังหลักนะครับ ทั้ง 5 เสาหลัก ทั้งตำรวจ ทั้งแขวงการทาง ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้อง งานเหล่านี้เราส่งต่อให้ศูนย์ปฏิบัติการ ในระดับท้องถิ่นนะครับ ซึ่งทางอบต.ทางเทศบาลระดับท้องถิ่นอะไร ก็สามารถรวมตัวกันสามารถที่จะดูแลลูกหลานในพื้นที่ โดยใช้กลไกทาง DRTI หรือว่าศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนตรงนี้ ตอนนี้เราให้ความสำคัญกับทางโรงเรียน ซึ่งจะปลูกฝังในสร้างความตระหนักให้ลูกได้รู้จักว่าอะไรคือปัจจัยเสี่ยงอะไรคือประเด็นที่เราจะต้องได้ให้เกิดความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของ คนในชุมชน